เอาออกก่อนไหมเนี่ย
อ๋อไม่ครับ สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน Stop Bike หลังจากที่เราคุยกับเฮียป๊อปไปใน อี พี แรกแล้วใน อี พี นี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถของเฮียป๊อปยังมีอะไรให้เราได้แอบดูบ้างครับ เพราะว่ารถรุ่นเก่าๆเฮียป๊อปบอกว่าไม่เหลือแล้ว สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับเฮียป๊อปครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่นี่เปิดมา กี่ปีแล้วนะครับ
ยี่สิบ ยี่สิบห้าปี
ยี่สิบห้า ปีอยู่ตรงนี้เลยไม่ได้ไปไหนเลย
ใช่ใช่
นะครับ ยี่สิบห้า ปีก็ ทำรถแข่งก็ที่เนี่ยแหละ
ใช่
แล้วก็รับงานลูกค้าก็ที่เนี่ยแหละ
ใช่
ผมยังแอบเห็นรถแข่งอยู่หนึ่งคัน ไม่ทราบว่ารุ่นนี้เป็นอะไรยังไงครับพี่ครับ
อาสามครับ
อา สาม ขออนุญาตเดินเข้าไปนิดนึงครับ
อาสาม ได้ครับเอาเชิญเลยครับร้านจะรกหน่อยนะฮะลูกน้องน้อยก็เลยไม่มีเวลาเก็บ
อ๋อ <laughs> นี่ อา สาม อา สาม ในยุคที่เฮียเขาเคยได้
โอเพ่นสี่ร้อยตัวนี้
โอเพ่น สี่ร้อย นะครับ
ใช่ใช่
เนี่ยแหละถ้า
กำลังกำลังจะประกอบคืนยามาฮ่าเขา
เอาล่ะครับ
ใช่ครับ
โอ้กำลัง
กำลังจะประกอบคืนรถเขา
นี่นะครับ ในรถแข่งในยุคนั้น ยาง
ยางเป็น Pirelli slick
Pirelli slick ด้วยนะครับ
ครับ ซึ่งล้อเลอะก็ตอนนี้ใส่เป็นล้อเดิมแล้วที่จริงมันเป็นล้อมาเชสไง
ครับ โหเนี่ยแหละครับ ในยุคก่อนที่เฮียบอกว่าทุกอย่างต้อง ต้อง วางแผนเองต้องพยายาม
ลง
ออกแบบทุกอย่างเองลงทุนเองนะครับ
ใช่
อืมอันนี้โช้คเดิมด้วยไหมครับ
อ่าโช้คเดิมแต่ไส้ในเป็นโอลิน
อ๋อไส้ในเป็นโอลินนะครับ
ใช่
นี่ครับก็จะมีตัวปรับให้เรียบร้อยเลย
ครับอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเหลือกำลังกำลังจะรื้อประกอบคืนเดิมๆให้ยามาฮ่าเขา
<laughs> นะฮะ นี่ให้เพื่อนดูเพื่อนๆดูสักนิดหนึ่งนะครับตอนนั้นก็เฮียเขาทำ racing เป็นหลัก แล้วอันนี้ก็เป็นรถ service
อันนี้เป็นรถที่เราซื้อมาเล่นเป็นรถไฟฟ้า
โอ้ โอ้
เราซื้อมาเล่น
ซื้อมาเล่น
ใช่ก็ขี่เล่นขี่แล้วไม่มีเวลาขี่ก็เลยจอดทิ้ง
<laughs> เนี่ยแล้วคันนี้ครับเฮียครับ ดูมัน
คันนี้เป็นรถฟีโน่
หืม
เป็นรถฟีโน่ฝรั่งมา ขอถ่ายรูปวันหนึ่งเป็นสิบ
ครับ
มันขี่ได้นะแต่ว่ามันจอดมันจอดนานแล้วจริงมันยังขี่ได้อยู่
ดู เนี่ยครับ เฮียครับ แล้ว
เตรียมอะไรเหี้ย
มัน
จะเอาอะไรก็ต้องมาเอานี่
เป็นยังไงยังไงช่วยอธิบายนิดนึงครับ ดูทรงมันเหมือนสไตล์พวกรถ custom
ใช่ใช่ก็คือ รถคันนี้เจ้าของรถอ่ะเป็นฝรั่งอเมริกัน
ครับ
เขา บอกเขาอยากได้รถแบบนี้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 เขาเขาคิดในไอเดียในหัวสมองเขา
ครับ
เสร็จแล้วเขาบอกอยากได้เป็นออโต้บอกงั้นออโต้คุณก็ไปหาซื้อรถมือสอง
หืม ฮะ
ฟีโน่มาคันหนึ่ง
ครับ
แล้วก็สร้างเฟรม สร้างโช้คหน้าสร้างอะไรใหม่ทั้งหมดเลย
โห โอ้โห
เป็นแสนนะคันหนึ่งคันนี้
เนี่ยรถ
ซึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาเขาไปขี่อยู่พักหนึ่งแล้วเขาจะ เขามีปัญหาอะไรก็ไม่ทราบ
ฮะ
เขาบอกเขาจะกลับบ้านก่อนเดี๋ยวเขาจะมาเอาเขาฝากไว้
เขาฝากไว้
นี่ฝากไว้สองปีแล้วไม่มาเลย
<laughs> ดูครับ การวางโช้ค วางนอนด้วยนะครับ
ลกหน่อยครับไม่ลูกน้องน้อยก็เลยลก
รถ automatic รถ automatic เอามาทำอย่างนี้เหรอครับเนี่ยโห
จริงๆคันนี้มันมีกล้องด้วยนะเนี่ยคันนี้มันมันของมันวางบังหมด
เนี่ยครับ
เนี่ยจอจออยู่ด้านนู้นต้องเข้าด้านนู้น
ฮะนี่นี่นี่เพื่อนๆดูนะครับ
เป็นกล้องด้วย เห็นไหมมีจอ
อ๋อ
มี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  มีกล้องอยู่ด้านหลังด้วย
ครับ แล้วนี่ใส่ยางขอบสิบเจ็ดอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
โอ้โหถ้าวิ่งได้นี่คงจะ น่าสนุกทีเดียว
จริงๆวิ่งได้อยู่นี่จอดมาสองปีแล้ว
ฮะ พัดลมพัดลมอันนี้พัดลมระบายความร้อนนะครับ
เป่าใช่ครับเผื่อรถติดเพราะว่ารถรถคันนี้มันเสื้อมันเครื่องมันแต่งไง
ฮะ
เครื่องมันแต่งลูกใหญ่
เป็นเป็นเครื่องเป็นเครื่องอะไรครับ
เครื่องของของฟีโน่อ่ะ
ฟีโน่
ใช่
ใส่ลูกเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
ใช่
อ๋อ เนี่ยครับ แล้วเครื่องนี้เราทำให้เขาไหมครับหรือว่าใช่ไหมครับลูกเจ็ดสิบ
ใช่ใช่เราทำหมดเราทำหมด
แล้วโหบอกสเปคได้ไหมครับแคมเคิมแคมแคมแคมของเฮียป๊อป
ใช่แคมแคม ใช่แคมเราทำใหม่หมด
อืม
ลูกเจ็ดสิบก็
ไอเดียเสียเปิด
ก็วาล์วใหญ่หมด
จำได้ไหมครับเนี่ยครับเนี่ย
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้
หลายปีแล้ว
จำไม่ได้แล้ว
คันนี้คันนี้ทำไปประมาณสามสี่ปีแล้ว
โห
แล้วเขาเอาไปใช้แล้วเขาก็จะกลับบ้านเขาเลยมาฝากเอาไว้
น่าจะอลังการมากเลยนะครับเนี่ย
ครับ เสียงคล้ายๆฮาร์เลย์เลย
ครับเสียเดินเบานี่เนี่ยปุ๊บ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 เลยนะครับ
เวลาติดเครื่องมาเสียง เสียงเหมือนฮาร์เลย์นะ
อามาดูอีกคันนะน่าเสียดายครับที่ ที่จอดทิ้งไว้โอ้โหผมมาดูฝั่งนี้ได้ไหมครับเนี่ย แล้วนี่สวิตช์ไฟอะไรเยอะเลยครับเนี่ยครับ
ก็ มีไฟหน้า ไฟหลังกล้อง ไฟสูงไฟต่ำ
อ๋อ อ๋อสวิตช์ที่เนี่ยนะครับ
ใช่ใช่แล้วก็มี มีสวิตช์ที่เขาเปิดเขาทำไว้เขาจะยิงในตัดด้วยแต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ประกอบกัน
โอ้โหจะยิงในตัดเลยเนี่ย
ใช่ใช่ ยังไม่ได้ประกอบกัน
ยิงในตัดเลยโหดจริงเฮียป๊อป แน่นอนจริงครับโหเฮียป๊อปสร้างรถคันนี้น่าเสียดายผมมาช้าไปหน่อยไม่งั้นถ่ายคันนี้ให้ดูเต็มๆเลยเนี่ย
สี่ห้าปีจอดทิ้งจนเก่าหมดแล้ว
โอ้โหนะครับและคันนี้ก็น่าจะเป็นรถแข่ง
รถแข่งครับรถแข่ง
นะครับที่
เดี๋ยวกำลังจะประกอบคืนยามาฮ่าเขาหมด
ก็ต้องประกอบคืนเขาอีกเช่นกันเพราะว่าในยุคนั้นอ่ะคือได้รถมาฟรี
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องคืนหลังจากแข่งเสร็จก็ต้องคืนรถเขา
ใช่ครับ ใช่ใช่อะไหล่ฟรีรถฟรีเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วซื้อหมดทำให้เขา
นะครับ นะครับเมื่อก่อนก็จะเป็นอย่างเงี้ยถ้ามีทีมโรงงานสนับสนุนนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อในส่วนของ
ของลูกค้ามา service ใช่ครับใช่ครับมา
สวิตละสวิตละนะครับ
service
N Max
เอ็น Max Aerox
อืมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสวิตละมี M slash เอ็ม ที โอ้มี ซี บี อาร์ ก็เข้ามานะครับอันนี้มาเปลี่ยนท่อครับ
ครับ
ทุกวันนี้ที่เฮียยังทำท่ออยู่ไหม
ไม่ได้ทำแล้วครับ
ไม่ได้ทำนะครับ
อันนี้อันนี้คือลูกค้าเขาซื้อมาแล้วเขาให้ ให้ช่วยใส่ให้
ให้มาช่วยมาเปลี่ยนให้นะครับอืมอันนี้ก็งานลูกค้าด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดเป็นงานตอนนี้เท่าที่เห็นก็คือเป็นเป็นงาน service อะไรซะมากกว่าแล้วถ้าเป็นงาน modify อย่างเงี้ยครับเฮียเฮีย
โดยมากผมจะไม่ไม่ได้รับ
รับทำไหม คนจุกจิกนะ
ใช่ครับมันไม่มันไม่มันไม่คุ้มอ่ะแล้วเราแล้วเราอายุเยอะแล้วเราจะไปลองรถเหมือนสมัยวัยรุ่นมัน
มันไม่จบ ครับ ก็ไม่ได้
มันไม่ได้แล้ว
อืม
มันไม่ได้แล้ว
ตรงนี้ก็เลยจะเป็นโซนที่โซนทำงาน
ครับ
นะครับ
จะจะลกหน่อยลูกน้องน้อยครับไม่มีเวลาเก็บ
ปกติเลยครับเฮีย ปกติเลยครับเฮียแต่ด้านบนนี้สิครับการันตีด้วยผลงานทั้งนั้นเลย นะครับ
อันนี้ยัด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 อย่างเดียวไม่มีที่จะเก็บแล้ว
เอาไว้มาตั้งโชว์อยู่หน้าร้านครับ ก็เป็นผลงานการแข่งขันที่ ที่แข่งมาอันนี้แค่ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งครับ
นะครับ
อยู่อยู่อยู่ที่โกดังเยอะกว่านี้อีกเท่าหนึ่ง
โอ้โกดังไม่แน่ใจว่าที่ผมเคยไปไหม
ใช่
อ๋อนะครับ
ก็ หลังๆปีหลังๆเจ็ดปีที่แข่งอะถ้วยอยู่ที่นั่นหมดเลย
ที่นั่นหมดเลย
ใช่เพราะว่าลูกน้องจะอยู่ที่นั่นไงพอรถแข่งแข่งเสร็จก็จะไปไว้ที่นู่น
ครับ
ถึงเวลาจะจะทำก็จะเอามานี่เพราะว่าผมจะ
อืม
standby อยู่นี่
อ๋อนะครับ ที่นี่ก็จะมีอยู่ในแค่ส่วนเนี้ยไม่ข้างบนก็ไม่ได้มีเก็บของมีไม่ไม่มีนะครับ
ครับ ไม่มีไม่มี
แน่น่าเสียดาย
อะไรก็มีอะไรก็อยู่ชั้นนี้
ครับตอนนั้นก็จะเป็นอะไร
อะไร
ทั่วไป
ใช่ครับพวกยางพวกน้ำมันเครื่องพวกอะไร
แค่นั้นเองนะครับอันนี้เวฟเขาก็
ใช่ครับ
เอาเข้ามา service นี่เหมือนรถทำมาเลยวะครับ
ใช่ครับ เขาทำมาแล้วมัน มันขี่ไม่ smooth ไงเขามาให้ให้ช่วยแก้ขี่
อืม
smooth
ครับ
เจ้าของรถอายุ ประมาณจะสี่สิบแล้ว
โอ้โห
แล้วเขาไปซื้อเซ็ตมามันมันใหญ่เกินเขาขี่ยากไง
ครับ
ก็เลยมาให้เราแก้
โอ้ดูดิดูเครื่องนะครับดูท่อนี่ก็ เปิดออกมานะครับดูเอาว่าสเปคนี้เครื่องจะเท่าไหร่ลูกเท่าไหร่ครับเนี่ยอยาก ไม่นะ
ลูก หก หกสอง
หกสองนะครับโอ้ยอายุสี่สิบลูกหกสอง
มันขี่ยากเขามาเป็นเซ็ตคาบูเหลี่ยมใหญ่มันขี่ยาก
ฮะ
ก็เลยก็เลยมาให้แก้ให้ขี่ขี่ให้ smooth ขึ้นใช่ไม่ได้ไม่ได้ทำให้เร็วนะขี่
smooth ขึ้น
smooth ขึ้น
<laughs> ขี่ให้มันนุ่มนวลมากขึ้นนี่นั่นเอง
เพราะว่าเพราะว่าเซ็ตคิดอะวัยรุ่นขี่อะ ต้นกับกลางมันไม่สนใจมันบิดอย่างเดียวไง
ใช่ใช่
พอมีอายุปุ๊บเนี่ยเขาต้องการ
ให้มันนุ่มนวลนิดนึง
อ่าต้นกับกลางให้มันขี่สบาย
ครับ
มันขี่ยากซึ่งเป็นขบูเหลี่ยมใหญ่มันจะขี่ยาก
ครับ
ก็เลยมาแปลงคอแปลงอะไรให้เขา
อืม ครับนี่ก็เป็น อีกส่วนหนึ่งครับที่เราเอามาให้ชมกันก็ต้องบอกก่อนเลยว่าตอนนี้ เฮียเน้นในเรื่องของ service มากกว่า
ใช่ครับ
บำรุงรักษารถ มากกว่า
ใช่
ไม่ได้ไม่ได้รับ modify นะครับแต่ถ้าเกิด
ใช่
จะขอคำปรึกษาอะไรก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
ได้ครับ ใช่ได้
เฮียก็ยังพร้อมให้คำปรึกษาได้โดยโดยเฉพาะของจังหวัดนี่น่า
ครับ สองก็ได้สี่ก็ได้ครับได้หมดได้หมดได้หมด
<laughs> นะ นะครับโดยเฉพาะงานของจังหวัดนี่ อาร์ จี วี นี่ถ้ามาถ้ามี อาร์ จี วี เข้ามาให้ทำนี่น่าจะเข้าทางเฮียเลยครับเนี่ย
ถ้าถ้าทำให้ขี่เล่นอย่างเงี้ยคือ ขี่สนุกขี่อะไรอะทำได้ฮะแต่ถ้า
ทำได้
ถ้าจะเอาไปแว้นผมผมไม่รับทำไม่เอา
ไม่เอา นะครับ
ไม่รับทำ
นะครับก็นี่แหละครับพาให้พาเพื่อนๆมาดูอีก อีกมุมหนึ่งของป๊อบตลาดน้อยครับอันนี้เครื่องลูกค้าเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ยครับ
ครับใช่ครับ
นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับ สำหรับจุดที่เฮียป๊อปเขาเอาไว้บริการลูกค้า
ครับ
ก็ต้องขอบคุณเฮียป๊อปมากเลยที่ให้โอกาส Stop Bike มาพูดคุยแล้วก็มาเดินเล่นในร้านนี้ได้เห็นรถแปลกๆด้วยโอ้โหน่าจะได้รถ
ฝรั่งมาฝรั่งมาไม่เคยพลาดนะทุกคนขอถ่ายรูปหมด
automatic โอ้โห
มาเนี่ยเป็นสิบมาถ่ายรูปช่วงที่ไม่มีโควิดนะโอ้โหฝรั่งมาถ่ายรูปเยอะ
ครับ โหตอนนั้น ตอนที่รถมาใหม่ๆก็จอดอยู่หน้าร้านเนี้ยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ฝรั่งถ่ายรูปฝรั่งขอถ่ายรูปตลอดครับนี่
โห โหเป็นใครก็ต้องขอครับเพราะว่าดูทรงรถสไตล์รถแล้วแบบเออ
ฝรั่งชอบ ครับ
custom ขึ้นมาทั้งคันเลยอะ
ใช่สร้างขึ้นมาใหม่ทั้งคันสร้างใหม่
เป็นงานสร้างหมดเลยอะครับ
แพงนะ
ใช่ครับเนี่ยแค่สร้างเฟรมแค่นี้ก็โอ้โห
แพง ใช่แพง
นะครับ
รู้สึกว่า เขาจ่ายผมมาตอนนั้นน่าจะ รวมตัวรถด้วยสองแสนกว่าบาท
โอ้โห นะครับขี่เล่นได้ด้วยมันฉีดในตัดด้วย
ใช่เขาบอกเขาเอาไว้ซื้อฝรั่งเขาบอกเอาไว้ขี่ไปกินกาแฟ
โอ้โหคิดดูครับในยุคนั้นเล่นในตัดเลยครับ เอาละครับก็คงต้องลากันไปก่อนครับสำหรับเพื่อนๆ Stop Bike นะครับมาให้หายคิดถึงกันเลยนะครับสำหรับเฮียป๊อบตลาดน้อยก็ต้องขอขอบคุณเฮียป๊อปอีกครั้งหนึ่งครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ